พลังงานแห่งธรรมชาติคือความเฉลียวฉลาดที่ไร้ขอบเขตจำกัด พลังงานแห่งธรรมชาติคือพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และยากนักที่มนุษย์จะหาคำตอบมาอธิบายได้ในทุกประการ ภูเขาไฟระเบิดคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดของพลังงานธรรมชาติที่มากมายมหาศาลงานวิจัยครั้งสำคัญของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแต่ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์สามารถจุดประกายความคิดและความเข้าใจในสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติอันเป็นของเหลวจากภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวามาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับกาย
นี่แหละครับผมว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ได้ห้อยเหรียญพลังผสมมงคลนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในในกายเราเนี่ยจะดีขึ้นหมดเลยนะครับดีขึ้นหมด
ครับ อ่า จะดีขึ้นเลย
จะให้จะให้ทั้งพลังและให้ทั้ง
ครับ
จิตใจที่
อืม
ที่ดีด้วย
ครับ
นะครับอันนี้เป็น
ต้องพลังสุภมงคล
นะครับพลังสุภมงคล
ครับ
นำมาแขวน
อ๋อ
แล้วก็มาศึกษาหรือมาตั้งข้อสังเกตผมก็มีความพอใจอย่างมากเรามีความรู้สึกทางด้านจิตใจว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายและต่อจิตใจ
ต่อร่างกาย
มันห้อยและเท่ดีไง
อ๋อแล้วมันช่วยอะไรท่านบ้างช่วยอะไรบ้างเห็นว่าเล่ามีประสบการณ์อะไรบ้าง
คือ ผมเนี่ยพอมีตัวนี้เนี่ยมันติดตัวมานานๆเข้าเนี่ยมันทำให้ร่างกายผมมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อ่า
เวลาจะตื่นนอนนี่มันก็ขยันเลยพอลุกพรวดพลาดทำโน่นทำนี่
มีมีมีเรี่ยวมีแรง
มีเรื่องมีแรงขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้นะครับมันเป็น
ครับ
ลาวาภูเขาไฟ
ฮ่า
ที่ ที่มีพลัง
ครับ
มีพลังสถิตอยู่
อ่า
พลังสถิตเนี่ยมันมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งมีการศึกษาค้นคว้ากันมาร้อยกว่าปีแล้ว
อ่า
แต่ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายหลายสิบประเทศ
ครับหลายสิบประเทศมาแล้ว
ครับ
แล้วกำลังเป็นสิ่งที่ แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว
ฮะ
แต่ที่มาใช้เนี่ยคือผมต้องการให้คนไทย
อ่า
ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
ครับ
มันแก้ด้วยวิธีแพทย์ไม่ได้
อ่า
เท่าที่ดูก็เห็นว่าดีขึ้นมาเกือบทุกคน
ครับ
ที่เรายังค้นไม่พบเนี่ยมีอีกเยอะเลยมันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะหามันเห็นได้แร่ชนิดหนึ่งซึ่งมาจาก ภูเขาไฟ
อ๋อ
มันเป็นพลังอะไรชนิดที่เราค้นไม่เจอไอ้แร่ตัวนี้มันจะเป็นพลังชนิดที่ว่าเข้าไปปรับเปลี่ยนสภาพภูมิร่างกายของเราเนี่ยนะ
อ่า
ให้ดีขึ้น
ครั้งแรกเลยก็หวังแค่เรื่องวงสวิงเรื่องยืดหยุ่นนะแต่กับตัวเองที่ได้มานะครับ
ครับ อ่า
หลังจากที่ได้แขวนสวมใส่แค่สิบห้าวันไม่น่าเชื่อครับคุณดอน
ครับ ครับ
โรครองช้ำที่เท้าผมที่ส้นที่เคยเรื้อรังมานานหายไปเลยครับ
ก็ดี โอ้โหพูดอย่างนั้น
สุภมงคล
อ๋อเหรียญสุภมงคล
อันนี้ไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนกล้าหรอกครับ
อ๋อ เป็นยังไงช่วยเล่าฟังนิด
ทำให้ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรงในการที่เราไม่เหนื่อยเมื่อยล้าในการที่เราได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนดีมีสาระกลับมาพบกับท่านผู้ชมวันนี้นำเรื่องราวดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ ขยายภาพมุมมองสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นของผู้คน กำลังแสวงหาอาชีพหรือต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นอย่างไร เราได้รับเกียรติจากนักธุรกิจจากต่างประเทศเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานี่เองสักครู่หนึ่งนะครับ
คิดเป็นเห็นโอกาสหนังสือดีมีคุณค่าทันเวลาแห่งยุคยิ่งอ่านยิ่งเพลินเหมาะสำหรับคนรักความเจริญก้าวหน้าเหมาะสำหรับคนอยากหลุดพ้นจากปัญหาและความล้มเหลวคิดเป็นเห็นโอกาสด้วยบันทึกแห่งจิตใจจากประสบการณ์จริงโดยดอนแดนสวรรค์พร้อมแล้วที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขา ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ พลังงานแห่งธรรมชาติคือความเฉลียวฉลาดที่ไร้ขอบเขตจำกัด พลังงานแห่งธรรมชาติคือพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และยากนักที่มนุษย์จะหาคำตอบมาอธิบายได้ในทุกประการ ภูเขาไฟระเบิดคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดของพลังงานธรรมชาติที่มากมายมหาศาลงานวิจัยครั้งสำคัญของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแต่ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์สามารถจุดประกายความคิดและความเข้าใจในสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติอันเป็นของเหลวจากภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวามาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับกาย
นี่แหละครับผมว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ได้ห้อยเหรียญพลังผสมมงคลนี้นะครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในในกายเราเนี่ยจะดีขึ้นหมดเลยนะครับดีขึ้นหมด
อ่า จะดีขึ้นเลย
จะให้จะให้ทั้งพลังและให้ทั้ง
ครับ
จิตใจที่
อืม
ที่ดีด้วย
ครับ
นะครับอันนี้เป็น
ต้องพลังสุภมงคล
นะครับพลังสุภมงคล
ครับ
นำมาแขวนแล้วก็มาศึกษาหรือมาตั้งข้อสังเกตผมก็มีความพอใจอย่างมากเรามีความรู้สึกทางด้านจิตใจว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายและต่อจิตใจ
อ๋อ ต่อร่างกาย
มันห้อยและเท่ดีไง
อ๋อแล้วมันช่วยอะไรท่านบ้างช่วยอะไรบ้างเห็นว่าเล่ามีประสบการณ์อะไรบ้าง
คือ ผมเนี่ยพอมีตัวนี้เนี่ยมันติดตัวมานานๆเข้าเนี่ยมันทำให้ร่างกายผมมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อ่า
เวลาจะตื่นนอนนี่มันก็ขยันเลยพอลุกพรวดพลาดทำโน่นทำนี่
มีมีมีเรี่ยวมีแรง
มีเรื่องมีแรงขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้นะครับมันเป็นลาวาภูเขาไฟ
ครับ อ่า
ที่ ที่มีพลัง
ครับ
มีพลังสถิตอยู่
อ่า
พลังสถิตเนี่ยมันมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งมีการศึกษาค้นคว้ากันมาร้อยกว่าปีแล้ว
อ่า
แต่ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายหลายสิบประเทศ
ครับหลายสิบประเทศมาแล้ว
ครับ
และกำลังเป็นสิ่งที่ แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว
ฮะ
แต่ที่มาใช้เนี่ยคือผมต้องการให้คนไทย
อ่า
ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
ครับ
มันแก้ด้วยวิธีแพทย์ไม่ได้
อ่า
เท่าที่ดูก็เห็นว่าดีขึ้นมาเกือบทุกคน
ครับ
ที่เรายังค้นไม่พบเนี่ยมีอีกเยอะเลยมันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะหามันเห็นได้แร่ชนิดหนึ่งซึ่งมาจาก ภูเขาไฟ
อ๋อ
มันเป็นพลังอะไรชนิดที่เราค้นไม่เจอไอ้แร่ตัวนี้มันจะเป็นพลังชนิดที่ว่าเข้าไปปรับเปลี่ยนสภาพภูมิร่างกายของเราเนี่ยนะ
อ่า
ให้ดีขึ้น
ครั้งแรกเลยก็หวังแค่เรื่องวงสวิงเรื่องยืดหยุ่นนะแต่นะครับตัวเองที่ได้มานะครับ
ครับ อ่า
หลังจากที่ได้แขวนสวมใส่แค่สิบห้าวันไม่น่าเชื่อครับคุณดอน
ครับ ครับ
โรครองช้ำที่เท้าผมที่ส้นที่เคยเรื้อรังมานานหายไปเลยครับ
ก็ดี โอ้โหพูดอย่างนั้น
สุภมงคล
อ๋อเหรียญสุภมงคล
อันนี้ไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนกล้าหรอกครับ
อ๋อ เป็นยังไงช่วยเล่าฟังนิด
ทำให้ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรงในการที่เราไม่เหนื่อยเมื่อยล้าในการที่เราได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ร่างกายแข็งแรง ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่เกริ่นให้ท่านผู้ชมได้ทราบเมื่อตอนต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ในปัจจุบันถ้าท่านที่เป็นคนไทยหรือว่าคนที่ทำมาหาเลี้ยงชีพคนดูทีวีอ่านหนังสือพิมพ์ท่านก็คงจะได้ยินข่าวในเรื่องราวของสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของเศรษฐกิจโลกว่าจะมีผลกระทบอย่างไรคนไทยเราได้รับผลกระทบด้วยหรือ แน่นอนที่สุดนะครับมีผลทั้งโลกแต่ว่า ใครที่มีโอกาสใครที่มีความคิดมองเห็นช่องทางประการใดน่าจะเป็นความโชคดีของคนคนนั้นวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลท่านหนึ่งซึ่งผ่านชีวิตมาหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นนักธุรกิจที่มาจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารด้านการตลาดระดับสูงในตำแหน่ง Presidential Director นะครับของบริษัท Fusion Excel International ก็คือคุณ Sam Ho Chee Meng Good afternoon Sam Ho Chee Meng
Afternoon.
Thank you for joining program today.
Mm. Pleasure.
ก็ผมบอกขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติแก่รายการในวันนี้ครั้งหนึ่ง I remember that uh, last year you uh, invite here and you mentioned something about your business and you tell some other people about your life background.
Mm.
Mm. So today I need you start again and just report to uh, let the audience to know how how it's going. ผมก็บอกว่าเมื่อปีที่แล้วคุณ Sam ก็ได้เชิญมาร่วมรายการครั้งหนึ่งตอนนั้นว่าเขาบอกว่าเขากำลังจะทำอะไรภูมิหลังเขาทำอะไรมาบ้างวันนี้ก็เลยรบกวนให้คุณ Sam เนี่ยช่วยเล่าให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I think uh, the last time we met was about a year ago.
ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วที่เราเจอกันก็ประมาณสักปีหนึ่งที่ผ่านมานี่เอง
I'm very uh, proud to say that uh, for the last twelve months,
ก็คุณ Sam ก็มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจที่จะกล่าวถึงในช่วงเวลา สิบสอง เดือนที่ผ่านมา
there's so many beautiful things that happened with this pendant.
ซึ่ง มันมีสิ่งสวยงามมากมายหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับ เหรียญจี้ห้อยคอที่เขาชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ
The company has already sold about seven hundred thousand pendants.
ซึ่งในทุกวันนี้เนี่ยนะครับ บริษัท Fusion Excel เนี่ยได้จำหน่าย เหรียญจี้ห้อยคอนี้นะครับถึงกว่า เจ็ดแสน ชิ้น
We have more than one hundred and thirty countries that are buying from us right now.
ซึ่งมีผู้ซื้อ เหรียญชนิดนี้นะครับในกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศในปัจจุบันนี้นะครับ
And thirty countries has already started the country license with us.
ซึ่งก็มี สามสิบ ประเทศที่เขาเรียกว่าเป็น country licensee หรือว่าผู้ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจในประเทศนั้นๆอย่างเป็นทางการนะครับ
And congratulations to Thailand.
แล้วก็สำหรับประเทศไทยนั้นก็ก็อยากแสดงความยินดีด้วย
Thailand is the top country licensee in Fusion Excel in the world.
ซึ่งถ้าพูดถึงธุรกิจของ Fusion Excel ในประเทศไทยในประเทศไทยนั้นก็ถือว่าเป็นประเทศที่ได้รับรางวัลสุดยอด number one ของโลกในบรรดากว่า สามสิบ ประเทศที่มีอยู่ Before you you start the business with Fusion Excel and uh, what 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 is your uh, your your business before Fusion Excel ผมก็เลยถามว่าก่อนที่คุณมาทำธุรกิจ Fusion Excel นั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นคุณทำธุรกิจอะไร
I'm in the insurance and fi- financial planning, okay, for the last, uh, more than twenty years.
ซึ่งคุณ Sam เนี่ยอยู่ในธุรกิจด้านการประกันภัย ซึ่งมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
And then the, um, I also have done the, a little bit of, um, network marketing.
แล้วก็ได้มีโอกาสทำธุรกิจเครือข่าย เช่นเดียวกันนะครับในบางบางธุรกิจในช่วงเวลาที่ผ่านมา
Yeah. Until, uh, I was with Fusion Excel about six, eighteen months ago.
eighteen months
Yeah.
ซึ่งหลังจากนั้นนั้นคุณ Sam ก็ได้ตัดสินใจมาร่วมในธุรกิจของ Fusion Excel Why you choose Fusion Excel ผมเลยถามว่าทำไมคุณได้เลือก Fusion Excel
I think it's, uh, God bless.
คุณ Sam ก็บอกว่าพระเจ้าทรงอวยพระพร
Mm, I happen to know the boss, Mister Paul Ting, very well.
ซึ่งคุณ Sam เนี่ยก็ได้บอกว่าเขาได้รู้จักกับประธานใหญ่ ของ Fusion Excel คือ Mister Paul Ting
Like he was the first one who recommended me this product.
ซึ่ง คุณพอลติงเนี่ยเป็นผู้แรกที่ได้แนะนำให้คุณ Sam โฮเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับเหรียญอันนี้
And I was the first one to reject him.
แล้วเขาก็เป็นคนแรกที่ ปฏิเสธแล้วก็ต่อต้าน Mr พอลติงเกี่ยวกับเรื่องเหรียญที่เขาห้อยคออยู่
But fortunately,
แล้วก็มันเป็นการที่โชคไม่ดีเลย
like to many other people,
ที่คนอีกจำนวนมากมาย
the quality
ทั้งคุณภาพ
and the blessing of this pendant
แล้วก็ การอวยพรจากเหรียญอันนี้
have, uh, overwhelmed me and changed me.
Overwhelm me, you know, take over, take over me. Yep.
Take over you?
Yep.
It's been cheating you?
No, uh, you know the results.
Ah, the result is very good to you.
Yes.
อ๋อหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณแซมได้ข้อคิดนี่ก็คือว่าเหรียญเนี่ยได้เกิดคุณค่าต่อชีวิตของคุณแซม
So suddenly you find that, uh, like I mentioned in my in my last interview, many people are being blessed by this pendant.
โอเคซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วคุณแซมจำได้ว่าเขาได้พูดให้ฟังว่ามีคนจำนวนมากมายได้รับคุณค่าหรือได้รับการอวยพรจากการมีเหรียญอันนี้
The quality of life of many people in my country
ในประเทศมาเลเซียเนี่ยคุณภาพชีวิตของคน
and also in um, Thailand.
แล้วก็มันเกิดทำให้เกิดคุณภาพชีวิตของคนในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน
As well as many other people that are wearing the pendant.
แล้วรวมทั้งคนอีกจำนวนมากมายที่กำลังสวมใส่เหรียญอันนี้อยู่นะครับ
They found that the pendant have uh, improved their physical well-being.
ซึ่งมันก็ได้พิสูจน์แล้วก็ให้ได้พบว่าเหรียญอันนี้มีคุณภาพที่ทำให้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
And on top of that, you know, the, there's a big group of people
แล้วก็ในส่วนที่สำคัญก็คือมีกลุ่มคนกลุ่มใหญ่
that have joined me to, to uh, promote this pendant.
เราได้เข้ามาร่วมมือกับคุณแซมในการที่นำเรื่องราวของเหรียญนี้กระจายไปยังผู้คนต่างๆมากมาย
They, they are also very blessed.
แล้วก็คนเหล่านั้นก็ได้รับสิ่งที่ดีๆหรือเหมือนกับได้รับการอวยพรเช่นเดียวกัน
We have many people that are jobless,
มีคนจำนวนมากมายที่ตกงาน
that doesn't have much direction.
แล้วก็มีผู้คนจำนวนมากมายไม่รู้ว่าจะนำพาทิศทางของชีวิตนั้นไปทางไหนดี
Lost and run out of ideas.
บางคนก็ความคิดตีบตันคิดอะไรไม่ออกเลยมันตื้อไปหมด
Today you find that everything has changed to them.
เพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นที่มีปัญหาดังกล่าวมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีทางออกที่ดี
They are blessed financially.
แล้วก็ทำให้สถานภาพทางการเงินนั้นก็ดีขึ้นมามาก
They are more confident.
แล้วก็มีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้น
And most of all, they are very happy.
แล้วก็คนเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่กำลังมีความสุขมากๆเลย
Because there are so many people that approach them.
เพราะว่ามีคนจำนวนมากมายที่ได้ติดต่อกับคนเหล่านั้น
To thank them how the pendant have blessed them.
เพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกระจายเหรียญต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นผลให้คนอื่นมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็เลยกลับมากล่าวคำขอบคุณหรือชื่นชมที่ได้มีส่วนในการอวยพรชีวิตของเขา
And how their business with Fusion Excel have also um, give them great opportunities.
เพราะฉะนั้นนั่นก็คือ บริษัทฟิวนั่นก็คือสิ่งที่บริษัท Fusion Excel ได้มอบโอกาสให้กับคนเหล่านั้น ถือว่าเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียว So um, that is the reason why you made a decision and uh, makes your businesses grow.
Yes.
You have been uh, visited in many countries around the world, I heard that. Mm. And um, um, do you see, since we have the um, um, economic impact and many business collapsed, you know, from the impact from the state and impact to Europe. Do you have any comments about this to our audience? ผมก็เลยบอกว่าทราบว่าคุณเดินทางไปทั่วโลกเลยทีเดียว แล้วก็คุณก็ไปทางตะวันตก แล้วก็คุณก็ไปทางยุโรป แล้วก็สิ่งที่มันทำให้เกิดธุรกิจเจ๊งกันอย่างมากมายที่เป็นข่าว ซึ่งเกิดขึ้นทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ย อยากจะให้เขาเนี่ยได้นำเสนอความคิดตรงนี้สักนิดหนึ่งเพื่อเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกัน
We are not going to change the things that we cannot change.
เราไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้
But we can change the things that we can change.
แต่เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้
And in every adversity, there is opportunity.
ซึ่งก็แน่นอนที่สุดว่า ใน ในสภาวะใดก็ตามมันก็ย่อมจะมีโอกาสอยู่เสมอ
I think this is a very great, uh, important time for people to look into Fusion Excel.
ซึ่งตอนนี้คุณ Sam บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่จะด้วยช่วยให้ผู้คนนั้นเนี่ยได้มาพิจารณา ดูถึงธุรกิจของ Fusion Excel
Like there are many uh, people out there
ซึ่งมีผู้คนจำนวนมากมายในขณะนี้
that might have lost their job,
ซึ่งกำลังตกงานอยู่
that might have lost their business,
แล้วบางคนก็ธุรกิจก็ก็ก็เจ๊ง
that might have lost their ability to, to buy.
แล้วก็พูดง่ายๆว่ากลายเป็นคนที่ไร้ความสามารถที่จะ มีกำลังในการซื้อสิ่งของที่เขาต้องการได้
So Fusion Excel has already uh, matured.
ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบแล้วก็คือ Fusion Excel ก็ ค่อนข้างที่จะ มีวุฒิภาวะพอสมควร ผมอยากที่จะถามเขาว่าทำไมธุรกิจ Fusion Excel ที่เขาพูดถึงเนี่ยได้โตขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลกในขณะนี้นะครับ Why Fusion Excel's business uh, growth uh, rapidly worldwide?
I think Fusion Excel have already proven themselves uh, to be a company of very high quality.
เพราะว่าธุรกิจของ Fusion Excel ได้มีการพิสูจน์อย่างชัดเจน แล้วถึงคุณภาพที่สูงมาก
You know, we have proven to, to the people
ซึ่งเราได้พิสูจน์ให้กับผู้คนจำนวนมากมาย
we can always, always, uh, pro- whatever we promise, we have delivered.
สิ่งสำคัญก็คือว่าเราได้สัญญาอะไรไว้กับผู้คนว่าเราจะทำอะไรเราก็ได้ทำตามสัญญาต่อผู้คนเหล่านั้น
And our I T system don't have, have not made any mistakes before.
โดยเฉพาะเรื่องของระบบ ไอ ที ที่เป็นเรื่องของ e-business package เนี่ยไม่มีไม่เคยมีความผิดพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
And everybody that represents Fusion Excel,
แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นผู้แทนของ Fusion Excel นั้น
you know, they always get paid correctly every week for the last four years.
แล้วก็ในตลอดเวลา สี่ ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยผู้ซึ่งทำงานร่วมในธุรกิจของ Fusion Excel นั้นได้รับการจ่ายผลตอบแทนตรงเวลาไม่เคยผิดพลาดเลยทุกสัปดาห์
It not only makes the company, uh, everybody happy.
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทำให้บริษัทเนี่ยทำให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยทุกคนมีความสุข
And we have also, uh, uh, win the top award in the recent, uh, Asia Pacific Excellent Brand Award.
แล้วก็เราเพิ่งจะได้รับรางวัล Brand Award นะฮะคือคือรางวัลแบรนด์ยอดเยี่ยมตราสินค้ายอดเยี่ยมของในเอเชียแปซิฟิก
Yes.
นะครับเพิ่งจะได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันนี้เร็วๆนี้นี่เอง
That will make us a class or two class above any other competitors.
นั้นก็หมายความว่าทำให้ Fusion Excel เนี่ยก็ได้ถูกยกระดับที่สูงขึ้นเหนือกว่าบุคคลที่คิดจะทำตนเป็นคู่แข่ง
So with our pendants still selling very well,